สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นกระบะใช้งานครับ Isuzu TFR สองจุดห้า Power รถกระบะแคปสภาพดีครับพร้อมเอาไปใช้งานกันได้เลยขับทางไกลได้สบายความร้อนนิ่งวิ่งยาวๆสบายครับ เครื่องแน่นไม่ไอไม่ควันไม่หลวมอัตราเร่งดีมาก เครื่องดีเซล สองจุดห้า นะครับประหยัดสุดๆไปเลยครับรุ่นนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย Power เลี้ยวง่ายเบาสบายระบบแอร์เจ้าของทำให้ใหม่ครับเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอน ภาษี หกเจ็ด เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆครับ ไปคุ้มๆเลยครับราคานี้ ระบบเบรกช่วงล่างก็ดีมากเช่นกันนะครับใช้ได้อีกยาวครับเจ้าของดูแลดีเกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่หลุดนะครับเฟืองท้ายดีแชทซีสวยไม่มีผุ หลังคาเรียบๆไม่ผุเช่นกันนะครับ ฝาท้ายกระบะเปิดปิดได้ครับไม่มีปัญหาภายในยังสภาพดีสะอาดโดยรวมแล้วยังใช้งานได้สีก็ยังสวยภาษีนู่นเลยครับหกเจ็ดใช้กันยาวๆครับปีหน้าต่อกันใหม่ กับราคาแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถสายตรงเข้าไปได้ สวยสะอาดพร้อมใช้ทั้งภายนอกภายในนะครับ เบาะหุ้มหนังไว้ยังสวยอยู่ไม่ขาดไม่โทรมสะอาดมากครับห้องโดยสาร สีสันภายนอกก็ยังสวย คุ้มๆครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดนะครับสมบูรณ์ สีสวยครับตะเข็บซอบหลืบเดิมๆไม่มีชนหนัก ช่วงล่างดีชัดสีสวย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ